สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับผมวันนี้เรามาเปียง มาแปลงนะครับผม เกียร์นะครับ wave 100นะครับใส่เครื่องแฝงของ c70 นะครับผมเป็น4เกียร์นะครับ นี่เราทำการกลึงเลยนะครับผม ทำการกลึงเลยนะครับ C70 จะไม่มีบูทนะครับ FC ขออภัยจะไม่มีลูกปืนนะครับจะเป็นบูทนะครับผม จะไม่มีลูกปืนจะเป็นบูทนะครับ ตึงเกินก็ติดหลวมเกินก็ดังนะครับผมต้องพอดีมากนะครับ โมดิฟายจาก3เกียร์เป็น4เกียร์ครับ นี่ครับแข้งของเขานะครับ แข้ง C70 จะเป็นบูทแบบนี้นะครับเราต้องกลึงใส่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เราก็ต้องกลึงทิ้งด้วยนะครับที่ตัวเกียร์1นะครับผมกลึงคู่เลยนะครับผม ก็เดี๋ยว กลึงตัวนี้นะครับผม นี่ แล้วก็กลึงนะครับตัวตามนะครับผมให้มันใส่ได้นะครับ อันนี้ก็ทำการกลึงต่อนะครับให้ได้ขนาดนะครับผม เมื่อเราวัดขนาดแล้วเราก็กลึงให้ได้ขนาดเลยนะครับ ร้อนครับร้อน อันนี้กลึงราวเกียร์ทั้งตัวเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเงาวับเลย นะครับผมเหล็กธรรมดานี่นิ่มไปเลยนะครับเมื่อเจอราวเกียร์ทั้งตัวแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ได้ 14.1 นะครับต้องเก็บอีก1จุดนะครับผมถึงจะพอดีนะครับ อันนี้เราก็ได้ขนาดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปวัดดูครับ แต่ถ้ายังเข้าไม่ได้ก็กลึงใหม่ครับ แต่ถ้าเล็กไปก็เชื่อมพอกครับผม นี่ครับน่าจะพอดีครับ เข้าไม่ได้ นี่ครับเข้าไม่ได้ครับ นี่ครับยังเข้าไม่ได้ เพราะว่านะครับ ไอตัวนี้มันน่าจะยันนะครับนี่ครับมันน่าจะยัน นะครับผมเนี่ย จริงๆ14 มิลเนี่ยน่าจะเข้าได้แล้วครับ แต่มันยังลงไม่ได้นะครับผม ต้องตัดตรงนี้ทิ้งนะครับผม นี่ครับผมเราก็ ลองใส่ดูนะครับ ปึ้งนะครับผม แล้วก็เอาแข้งข้างขวาเขามีมาให้นะครับลองใส่ดู จาก3เกียร์เป็น4เกียร์นะครับไม่ยากนะครับผม นี่เห็นไหม ลงหมดแล้วนะครับโยกดู แน่นนะครับผมนี่ ครับโยกไม่ได้นะครับผม นี่ ครับ แน่นนะครับเดี๋ยวมีประเก็นอีกนะครับผม อีกหนึ่งแผ่นนะครับ ก็มันยันพอดีมันเลื่อนไม่ได้นะครับนี่ครับ เคลื่อนตัวไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับหนึ่งราว หนึ่งราวทีนี้ก็ ราวนี้ ราวตามนะครับนี่ครับ ต้องกลึงทิ้งเหมือนกัน ถ้าไม่กลึงทิ้งไม่ได้นะครับผมมัน เป็นเกียร์wave 100นะครับถ้าไม่กลึงทิ้งมันก็จะสีด้านล่างพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ กลึงทิ้งดีกว่านะครับ อีกครึ่งหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จับเรียบร้อยแล้วนะครับ จับเบาๆพอไม่ต้องจับแรงครับ เดี๋ยวฟันบี้ครับ ก็จะกลึงทีละนิดทีละนิดนะครับผม เพราะว่ามันก็แข็งไฟแลบอ่ะเห็นไหม เห็นไหม ออกเป็นลาวาเลยเราต้องเอาชุบมันทิ้งก่อน นะครับ พอชุบมันออกหมดมันก็จะไม่ค่อยแข็งแล้วนะครับแต่จริงๆมันแข็งทั้งตัวเกียร์เนี่ยนะครับ ก็ ร้อนเอาเรื่องอยู่นะครับต้องค่อยๆครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับผม นี่ครับ ก็จะเหลือประมาณนี้มันเกียร์ซิ่งเกียร์แต่งแต่จริงๆแล้วมันต้องกลึงครับถ้าไม่กลึงแล้ว เดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้ครับผม นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ โอ้โหงานเนียนจริงๆนะครับผม ชมตัวเองสักหน่อยครับผมไม่มีใครชมครับ <laughs> มันก็ต้องชมตัวเองกันหน่อยครับผม แล้วมันแจ๋วจริงๆด้วยนะครับผม ทีนี้นะครับผม ก็นะครับ จะ เอาราวขับใส่แบบนี้นะครับผมนี่ เห็นไหมราวขับ ปุ๊บนะครับกลึงล้างบางเท่ากันแล้วนะครับ เราก็จะเอาคู่นี้ใส่นะครับ ใส่ไปนะครับผม ปิ้งแบบนี้นะครับผมนี่ เห็นไหมมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะหมุนได้แล้วนะครับ แต่จริงๆต้องมีกระปุกเกียร์ด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะต้องขึ้นอยู่นี่กระปุกเกียร์มันต้องช้อนมานะครับผม ครั้งนี้มันถึงจะหมุนได้คล่องๆลื่นๆนะครับ อันนี้ที่หมุนไม่ได้เพราะว่า เฟืองมันไปขบกันนะครับผมเนี่ยครับ มันไปขบกัน มันต้องมีกระปุกเกียร์ด้วยนะครับมันจะหมุนลื่นเลยนะครับผม ทีนี้ผมมองดูแล้ว อย่างเงี้ย มันลงไปได้ครึ่งเดียว เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเนี่ย มันลงได้ครึ่งเดียว ตรงเนี้ยมันเล็กนะครับตรงเนี้ยผมมองดูแล้วต้องทำการพอก นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเชื่อมพอกให้เนี่ยแล้วก็กลึงให้เท่านี้เลยนะครับมันจะได้ลงเต็มเบ้าของมันเห็นไหม จะได้ใช้ยาวๆไม่สึกไม่งั้นเดี๋ยวมันสึกครึ่งเดียวเดี๋ยวต้องมาตีบูทใหม่ นะครับผมเนี่ยเห็นไหม ก็ประมาณนี้ครับ แปลงนะครับอันนี้แปลงเยอะนะเชื่อมพอกนี้ด้วยทำยางกิ้งโซ่ด้วยของ110เห็นไหมครับนี่เชื่อมพอกทำยางกิ้งโซ่110แล้วก็บิลลิ่งนี่เห็นไหมใส่มัดไฟ เห็นไหมเห็นขอบไหมเนี่ย ตรงขอบเนี่ยนะครับเนี่ยบิลลิ่งด้วยนะครับ ก็เขาทำหลายอย่างเสื้อข้อฝาครบเลยแหละนะครับชุดเขาอะ สนใจก็ส่งมาได้นะครับผมก็รับนะครับเนี่ย งานเขานะครับจัดอยู่ ลูกเล็กลูกโตผมรับหมดนะครับตอนนี้ลูกโตครับลูก85กำลังจัดให้อยู่ วิบากลูก85